ได้ปลาดุกครับพี่น้อง <laughs> อยู่บ่เนาะ ครับพี่น้องครับ ปลากระเดือดครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปครับมื้อนี้ครับ พบกับผมอีกแล้วครับ นายโอเอครับจากช่องนายโอเอสายลุย ครับมื้อนี้ค่ายไงครับ <laughs> กลางม่องครับ โดยเสียปังครับ กลางม่องสวนป่าไผ่นะครับ ครับหัวหน้าไงเพิ่น <laughs> พอได้กินครับกลางพอได้กินพอได้ก้อย แดดครับกลางใส่แดดนะ กับผลงาน ก็กลางนี่ครับขนาดพ่อกลาง ปลาปากก็ไปกี่เดือดครับ เดี๋ยวเรามองปากสามเมื่อมองปากสาม เอาก็เดินแรงก้อยแซ่บ พี่น้องพวกก็ขึ้นจากน้ำเหมือนกันครับ กลางม่วงครับ มันม่วนครับมื้อนี้ <laughs> กลางม่วงเอาปลาไปก้อยครับ ทีมงานค่ายไงครับ โดยเซียนปองครับมื้อนี้ ครับหน่อไม้ก็บ่อึดครับอยู่นี่ ตัวนี้เอาอย่างเนาะกินครับ ใครอยากได้หน่อไม้ก็ติดต่อได้ครับถ้าอยู่ในแถบยโสบ้านเฮาบ้านเชียงเพ็งอำเภอปะติวนี่ ติดต่อครูเอได้ครับ เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ กลางม่องน้ำกันครับ นี่ครับสาปลาไผ่นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับพี่น้อง กลางเรื่อยๆครับเพราะก็ได้ซ้ำนี้ครับ ก็ได้ซ้ำนี้ ครับทีมงานจอบปลาไข่ไงครับ ครับพี่น้องครับ ปลากระเดือดครับ <laughs> บ่ได้ หวัง ตัวใหญ่ตัวหยังนะครับพี่น้องนี่ มาหาปลาไปก้อยแล้วนี่บ่ได้หาปลาไป เอ๊ะ เสียล่ะ โอ้หมานครับมื้อนี้หมานปลากระเดิดครับ ปลาปากว่ะ เตี้ยครับมื้อนี้ <laughs> ลงก็ต้องปล่อยหน้าแล้งนะ อือๆ ลงรอบสองครับพี่น้อง สิมานบ่ <laughs> โดยเสียป๋องครับ ทีมงานค่ายใหญ่ มื้อเดี๋ยวหวังมันครับมื้อนี้หวังเอาพ่อก้อยครับ ได้ปลาดุกครับพี่น้อง <laughs> อยู่บ่เนาะ ครับ <laughs> ตอดมือเด้อ <laughs> พี่น้องปลาดุกหน้าเนี่ยพี่น้อง สาไงครับพี่น้อง สาปลาไผ่นี่นะครับ จะปลาไผ่ครับเจ้านี่ คันนั้นก็ติดหวยครับหวยยีเลิศครับเพื่อน เรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> ปลาดุกนาครับ รอบที่สองลงรอบที่สองได้แล้วหนึ่งแต้ม